สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องลับ สิบสาม อีกครั้ง วันนี้ผมจะพาทุกคนไปสัมผัสกับเรื่องราวที่จะทำให้คุณคิดถึงทุกครั้งที่ได้กลิ่นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยว เรื่องราวที่เกิดขึ้นในย่านเก่าแก่ของกรุงเทพ ที่จะทำให้คุณไม่มองการกินก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิมอีกต่อไป ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ย่านตลาดพลู แถวคลองบางลำพู มีร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆ ที่ขายในตรอกลึก เปิดเฉพาะกลางคืน ร้านนี้ไม่มีป้าย ไม่มีชื่อ ลูกค้าเรียกกันง่ายๆว่า ร้านป้าใส ป้าใสหญิงวัย สี่สิบห้า ปี หน้าตาธรรมดา ผอมแห้ง แต่ดวงตาค่อนข้างเศร้าโศก เธอขายก๋วยเตี๋ยวคนเดียว มีหลานสาววัย สิบหก ปีชื่อน้อย ช่วยเก็บถ้วยเช็ดโต๊ะ ป้าใสแต่งงานกับลุงเจิม ช่างตัดผมที่ติดเหล้าและชอบใช้ความรุนแรง ครอบครัวนี้มีฐานะยากจน อาศัยอยู่ในบ้านเช่าหลังเล็กๆข้างร้าน สิ่งที่แปลกคือ ร้านป้าใสเปิดแค่ตอนกลางคืน และก๋วยเตี๋ยวของเธอมีรสชาติที่พิเศษมาก ลูกค้าที่มาลิ้มลองครั้งแรกมักจะติดใจและกลับมากินอีก ไม่สามารถลืมรสชาตินั้นได้ แต่สิ่งที่น่าแปลกใจคือ หลายคนที่มากินก๋วยเตี๋ยวที่นี่บ่อยๆ กลับหายตัวไปอย่างลึกลับ คืนแรกของนักข่าว โชค นักข่าวหนุ่มวัย ยี่สิบแปด ปี จากหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น ได้รับเบาะแสเรื่องการหายตัวของคนในย่านนี้ เขาแอบไปสำรวจและพบร้านป้าใสที่เปิดในเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกา เมื่อเข้าไปในร้าน โชคต้องยอมรับว่าบรรยากาศค่อนข้างน่าขนลุก แสงไฟส้มวูบไหว โต๊ะไม้เก่าๆ และที่สำคัญไม่มีลูกค้าคนอื่นเลย กินอะไรดี ป้าใสถามด้วยเสียงเบา ก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับ โชคตอบ ป้าใสยิ้มแปลกๆ เนื้อสดมากๆนะลูก วันนี้เพิ่งได้มาใหม่ ป้าใสพูด ขณะที่รอ โชคสังเกตเห็นน้อยหลานสาวยืนอยู่มุมร้าน หน้าตาซีดเซียว ดวงตาเบิ้ลใหญ่เหมือนตกใจตลอดเวลา เมื่อสายตาสบกับโชค น้อยก็รีบเดินหนีไป เมื่อชามก๋วยเตี๋ยวมาถึง โชคต้องยอมรับว่ารสชาติดีมากจริงๆ น้ำซุปข้นหวาน มีกลิ่นหอมแปลกๆ ที่ไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวทั่วไป เนื้อนุ่ม ลิ้มลองแล้วรู้สึกว่าอร่อยผิดปกติ เนื้อนี้ซื้อจากไหนครับ โชคถาม ลูกค้าคนเก่ามาส่งให้ ป้าใสตอบพร้อมยิ้มแปลกๆ เขาให้มาเป็นประจำ โชคกินจนหมดชาม รู้สึกเต็มอิ่มแปลกๆ และเมื่อเขาจ่ายเงินแล้วเดินออกไป เขาได้ยินเสียงกระซิบของน้อย อย่า อย่ากลับมาอีก การสืบสวนของโชค โชคเริ่มสืบสวนเรื่องคนหายตัวในย่านนี้อย่างจริงจัง เขาพบว่าในช่วง หก เดือนที่ผ่านมา มีคนหายตัวสามคน ล้วนเป็นชายโสด อาศัยอยู่คนเดียว คนแรก สมเกียรติ วัย สามสิบห้า ปี คนงานก่อสร้าง คนที่สอง อำนาจ วัย สี่สิบสอง ปี พ่อค้าผลไม้ คนที่สามวีรัตน์วัย สามสิบแปด ปี ช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ สิ่งที่น่าสนใจคือ ทั้งสามคนล้วนเป็นลูกค้าประจำของร้านป้าใส โชคตัดสินใจไปสัมภาษณ์คนในย่าน พบว่าหลายคนเห็นชายทั้งสามเข้าไปในร้านป้าใส แต่ไม่เคยเห็นออกมา ป้าใสมีปัญหากับผัวบ่อยๆ คุณอรนงค์เจ้าของร้านขายยาใกล้ๆ เล่าให้ฟัง ลุงเจิมขี้เมา ชอบทำร้ายเมีย แล้วก็หลานสาว บางคืนได้ยินเสียงทะเลาะกัน เสียงร้องไห้ แล้วหลังจากคนเหล่านั้นหายตัวไป ร้านป้าใสเป็นยังไงครับ แปลกนะ เนื้อในก๋วยเตี๋ยวอร่อยขึ้น ลูกค้าเพิ่มขึ้น แต่ที่แปลกกว่านั้นคือ ไม่เห็นลุงเจิมมานานแล้วด้วย คืนที่สอง โชคกลับไปกินก๋วยเตี๋ยวอีกครั้ง คราวนี้เขาสังเกตมากขึ้น เมื่อน้อยเดินผ่านมา โชคจับมือเธอเบาๆ น้องน้อย พี่ขอถามหน่อยได้ไหม น้อยตกใจมาก ดวงตาเต็มไปด้วยความกลัว อย่า อย่าถาม ถ้าป้าใสรู้ จะ จะยังไง น้อยมองไปทางครัว แล้วกระซิบเบาๆ พี่อย่ามากินอีกเลย มันไม่ใช่เนื้อวัว มันไม่ใช่เนื้อหมู แล้วมันคืออะไร น้อยร้องไห้เบาๆ หนูไม่อยากทำ แต่ป้าใสบังคับ หนูกลัว กลัวจะเป็นเหมือนลุงเจิม ก่อนที่โชคจะถามต่อ ป้าใสเดินออกมาจากครัว มีมีดในมือ น้อย ไปล้างจานให้หมด ป้าใสสั่งเสียงแข็ง ตาจ้องน้อยแบบข่มขู่ น้อยรีบหนีไปหลังครัว ป้าใสหันมาหาโชค ยิ้มแปลกๆ มาบ่อยๆนะลูกนะ ชอบรสชาติของป้าใช่ไหม ครับ อร่อยมากครับ โชคตอบด้วยความไม่สบายใจ ป้าดีใจ แล้วลูกอยู่ที่ไหนกัน อยู่คนเดียวหรือเปล่า คำถามนี้ทำให้โชครู้สึกขนลุก ผม ผมต้องกลับแล้วครับ เขาจ่ายเงินและรีบออกไป แต่รู้สึกได้ว่าป้าใสจ้องตามเขาด้วยสายตาแปลกๆ โชคหลับไม่ลง เขานึกถึงคำพูดของน้อยตลอดคืน เขาตัดสินใจจะแอบไปดูร้านป้าใสในตอนกลางคืน ประมาณสองทุ่ม โชคแอบไปซ่อนตัวในตรอกใกล้ๆ เขาเฝ้ามองร้านป้าใสอย่างใจจดใจจ่อ ไม่นานนัก ชายร่างท้วมที่เขาเคยเห็นผ่านๆตาหลายครั้ง ก็เดินเข้าไปในร้าน ทว่าเวลาผ่านไปเกือบสองชั่วโมงแล้ว ชายคนนั้นก็ยังไม่มีวี่แววจะเดินออกมา โชครอจนร้านปิดไฟมืดสนิทในเวลาเกือบสามทุ่ม เขายังเห็นป้าใสกับน้อยช่วยกันเก็บของ แต่ไม่มีลูกค้าคนไหนออกมาจากร้านอีกเลย โชคตัดสินใจเข้าไปดูใกล้ๆ เมื่อแน่ใจว่าไม่มีใครอยู่แถวนั้น เขาแอบย่องเข้าไปในร้านอย่างเงียบเชียบ สิ่งที่พบทำให้เขาขนหัวลุก ห้องเล็กๆ ด้านหลังครัวนั้นไม่ได้เป็นเพียงห้องเก็บของ แต่เป็นห้องมืดทึที่มีเสื้อผ้าของชายคนที่เขาเห็นเข้ามาในร้านแขวนอยู่ กระเป๋าสตางค์วางอยู่บนพื้น และที่น่ากลัวที่สุด คราบเลือดสีเข้มที่แห้งกรังติดอยู่บนพื้นกระเบื้อง โชคเปิดตู้เย็นเก่าๆ ที่ส่งเสียงครางเบาๆ สิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาต้องอาเจียนออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ ข้างในมีถุงพลาสติกใสขนาดใหญ่ บรรจุบางอย่างที่ดูก็รู้ว่าไม่ใช่เนื้อสัตว์ธรรมดา มันเป็นชิ้นส่วนที่คุ้นตาจนน่าขนลุก เมื่อไหร่ล่ะที่ลูกจะเลิกช่างสงสัย เสียงป้าใสดังขึ้นข้างหลัง โชคหันไปก็เห็นป้าใสยืนอยู่ พร้อมกับน้อยที่หน้าซีดเผือด ป้า ป้าทำอะไร โชคถามด้วยเสียงสั่น ป้าใสหัวเราะแห้งๆ ป้าทำมาหากินลูก ป้าต้องเลี้ยงหลาน ป้าต้องมีเงินซื้อยา ยาอะไร ยาที่ทำให้คนหลับไปตลอดกาล เวลาผสมในน้ำซุป คนกินแล้วจะไม่รู้สึกตัวอีกเลย โชคเริ่มเข้าใจ ป้า ป้าใส่ยานอนหลับในก๋วยเตี๋ยว แล้วเมื่อลูกค้าหลับแล้ว ป้าก็ ป้าไม่ใช่คนชั่ว ป้าใสแก้ตัว ป้าเลือกแต่คนที่ไม่มีครอบครัว ไม่มีใครตามหา ป้าทำให้พวกเขาตายแบบไม่เจ็บปวด แล้วลุงเจิมล่ะ หน้าป้าใสเปลี่ยนไป เต็มไปด้วยความโกรธ เขาทำร้ายป้า ทำร้ายน้อย ป้าเลยให้เขาเป็นคนแรก และเขาอร่อยที่สุดด้วย โชครู้สึกกลัวมาก ผมจะไม่บอกใคร ผมสาบาน ป้ารู้ลูก แต่ป้าไม่เสี่ยง ป้าใสค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ ลูกกินก๋วยเตี๋ยวป้ามาสองครั้งแล้ว ป้าว่าลูกน่าจะอร่อยนะ การหลบหนีและจุดจบ โชควิ่งหนีเอาชีวิตรอด ขณะที่ป้าใสกรีดร้องไล่ตามหลัง น้อยยืนนิ่ง ตัวสั่นเทา ไม่ยอมช่วยป้าใสแม้แต่น้อย โชคพุ่งพรวดออกจากตรอกมืด มุ่งหน้าไปยังสถานีตำรวจที่ใกล้ที่สุดทันที เขาเล่าเรื่องทั้งหมดด้วยเสียงสั่นเครือ เมื่อตำรวจมาถึงร้านก๋วยเตี๋ยว พวกเขาพบหลักฐานที่น่าสะพรึงกลัวอย่างไม่น่าเชื่อ ในตู้เย็นเก่าๆนั้น มีเนื้อของเหยื่อหลายคน บรรจุอยู่ในถุงพลาสติกใส ส่วนในห้องเล็กๆหลังบ้าน ตำรวจขุดพบโครงกระดูกมนุษย์หลายร่างที่ถูกฝังอยู่ใต้พื้นดิน ป้าใสไม่ปฏิเสธการกระทำของตนเลยแม้แต่น้อย เธอให้การอย่างเย็นชาว่า เธอได้ฆ่าคนไปแล้วทั้งหมด เจ็ด คน โดยเริ่มจากสามีของตนเอง ก่อนจะตามด้วยลูกค้าอีก หก คน เธออธิบายถึงวิธีการอันโหดเหี้ยมว่า เธอจะใส่ยานอนหลับชนิดรุนแรง ลงในน้ำซุปก๋วยเตี๋ยว เมื่อเหยื่อผล็อยหลับไป เธอจะใช้มีดทำร้ายจนเสียชีวิต ก่อนจะนำเนื้อมาทำเป็นก๋วยเตี๋ยวออกขาย ส่วนน้อยถูกบังคับให้ช่วยงานในร้าน แต่เธอไม่เคยลงมือทำร้ายใครเลย เธอยืนยันว่าทำได้แค่ช่วยเก็บกวาดร้าน และใช้ชีวิตอยู่ภายใต้ความหวาดกลัวมาโดยตลอด หลังจากเหตุการณ์สะเทือนขวัญ ป้าใสถูกจับกุมและเข้ารับการตรวจสอบทางจิตเวช ผลการวินิจฉัยพบว่าเธอป่วยเป็นโรคทางจิตที่ร้ายแรง ประกอบกับแรงกดดันจากการถูกสามีทำร้ายและกดขี่มาอย่างยาวนาน ทำให้เธอเกิดอาการคลุ้มคลั่งและลงมือก่อเหตุสยองขวัญ น้อยถูกส่งตัวไปอยู่กับญาติ แต่เธอก็ต้องเผชิญกับภาวะความเครียดรุนแรง ต้องเข้ารับการบำบัดทางจิตเวชเป็นเวลานานหลายปี ส่วนโชค เขาได้เขียนข่าวเรื่องนี้ และมันกลายเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วประเทศ ผู้คนต่างเรียกคดีนี้ว่า คดีก๋วยเตี๋ยวเลือด ซึ่งเป็นที่พูดถึงกันปากต่อปากไปอีกนาน แต่สิ่งที่น่าขนลุกกว่านั้นคือ หลังจากที่ป้าใสถูกจับไปแล้ว ผู้คนในย่านนั้นยังคงยืนยันว่าได้กลิ่นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวลอยมาตามลมในตอนกลางคืน บางคนถึงกับอ้างว่าเห็นเงารางๆของป้าใสยืนอยู่ในร้านเก่า ราวกับว่าเธอยังคงทำก๋วยเตี๋ยวอยู่ไม่ไปไหน และที่น่ากลัวที่สุดก็คือ บางคนยังคงไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านอื่น แล้วบ่นว่าไม่อร่อยเหมือนของป้าใสเลย เรื่องราวนี้เตือนให้เราได้รู้ว่า ความเจ็บปวดและการถูกกดขี่สามารถทำให้คนเปลี่ยนไปได้ ความยากจน ความรุนแรงในครอบครัว และปัญหาสุขภาพจิตเมื่อมารวมกันสามารถสร้างปีศาจขึ้นมาได้ และบางครั้งปีศาจที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่ผีสาง แต่เป็นคนที่อยู่ข้างๆเราที่เราไม่เคยสงสัย วันนี้เมื่อคุณไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ไหน ลองสังเกตดูว่าเนื้อในชามมีรสชาติธรรมดาไหม หรือมีอะไรแปลกๆ และถ้าเจ้าของร้านถามว่าคุณอยู่คนเดียวไหม อย่าลืมระวังตัวนะคะ และนั่นคือเรื่องราวของก๋วยเตี๋ยวเลือด ขอบคุณที่ติดตามห้องลับ สิบสาม พบกันใหม่ตอนหน้ากับเรื่องราวสยองขวัญอื่นๆ เจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ